โอ้
สวัสดีค่ะ
แม่เบาหอม
ช่อง
มุกดาหารน่ะนะ
ป้าคำใสกกอกนะคะ
แม่เบาหอมก็ไปแล้วพ่อแม่เบาหอมก็ไปแล้ว
ไปไหนไปน้ำกันนี่
ฮะ
เนี่ยเบาหอมก็ไปน้ำกันนี่แหละ
บอเราไป เราไปนอนรออยู่ปุ่นเลย รอเลยเราไปจัดของจัดหนัง
แต่ว่าตอนตอนลุงอ่านบักกะโหลนะมีคนบอกมีไม้สองตัวแม่เสียงลุงเลยบ่ดัง
แรกนะมันสองแสนแล้ว มันมีคนมาเติมอีก มันก็เลย
น่าจะเลยสองแสนกว่าอยู่ดอก
เอาสรุปเดี๋ยวค่อยคร่าวๆให้อาจจะถึงสามแสน
จ้ะเลยอยู่แน่ๆเลยแน่
โอ้ย
ๆสองแสนหกสองแสน
ตอนแรกมันสองแสนหก
เคยแล้ว
เออ
พี่น้องยูทูบเบอร์เชิญทุกท่านครับ
เชิญทุกท่าน
เชิญหิ้วครับ
เชิญหิ้ว
เอาลงหมดเลยบ่
เอาลงหมดเลยครับ
จ้าก็จะเอาอันเบาๆมันไปนะคะไม่ตายให้ป้าไม่กวาดนะคะเอาหมอนสองใบกับพุทรา
มีหมา
สองวัดแล้วพรุ่งนี้ก็ไปบอก
เยอะมาก
พรุ่งนี้ไปวัดไหน
ลุงพลก็มาแล้วนะ
วัดวัดเมบ้านเมบ่อหอมนะวัดเถลิงวัด
เดี๋ยวค่อยตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ
ที่จังซอซอนี่
อันนี้เราเอาไป
กลับมานะครับผมก็ได้ของฝากของต้อนนะครับจากพี่น้องบ้านเปียดนะครับก็พากันช่วยกันยกของลงรถนะครับ
หมอนเขายังไม่ได้เอาเด้อคนละ
ไม่ได้หมอนป้าคำใสได้ยัง
หมอนค่ะยังไม่ได้
คนละใบ
ใช่แต่งตัวหล่อแท้ อันนี้เราก็ เอาให้น้องฟางน้องเฟิร์น น้องฟางน้องเฟิร์น เอ้าแม่คำใส โอ้
หรือจังไหนก็เอาเข้าบ้านเลย
บอ เออวางไว้น่ะเผื่อมีคนเอา อ่านี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่มาถึงบ้านนะคะ ก็มีหมอนนะคะ
ข้าว
อืมนั่นน่ะพี่หนูนา
ขอบคุณค่ะ
มะละกอนำ
มะกอกันที่ไหนบอก
บ้านแล้วครับถึงบ้านแล้ว
บุญหนักมาก ได้บุญเยอะมากเลย
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ โอเคค่ะก็เอ่อ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ ที่ป้าให้นะคะ ไว้แขวนกล้องนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลจะได้เฮ้งๆนะคะจากขอบคุณป้าแตนมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นหมอนนะคะ เป็นหมอนที่ทางวัดนะคะให้นะคะแล้วลุงก็บอกว่าเอาไปให้เนาะให้ลูกๆนะคะ ใครมีลูกนะคะ ก็เอามาแล้วนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ มีการต้อนรับที่ดีมากนะคะ แล้วก็กับข้าวอาหาร
บ่แม่น
น่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าแอดแอนทานเจเนาะนะคะโอเคค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
บ่ได้มาแจกนะบ่ได้เอาใส่กระถิ่น
เอามาปลูกให้ทุกคนเลย
โอ้ยอยากกินมะพร้าว
ข่อยขอป้าแตนแล้วข่อยอยาก ก็กลับบ้านแล้วนะคะโอ๊ยกลับบ้านแล้วนะคะ
เอารอดจะไม่อ้อยนะ
กลับบ้านแล้วนะเนาะ เจ้าก็ได้มาหน่วยหนึ่งแล้วบอก คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ โอ้ยังไม่ นี่ จ้ะ ก็มีอ้อยด้วย ผู้ใดแพ้ผู้ใดคืองามแท้นี่ มา
เอามัดเอว
เออ
แล้วทุกคนน่ะได้เบิ้ล
โอ้ เป็นบุญมหาศาลนะคะ อันนี้ป้าคำสายจะเอาไว้ฟ้อนนะคะ
ยอดกระถิ่นร้อยนึง จอไป
ก็มันร้อนมากนะคะ
จอไปละจอเท่าไหร่เก้าบาทจอ
ตำมะฮุ่งไปสู้กิน อัน แล้วว่าค่อยก็ให้น้ำเจ้าเธอได้ช่วงนั้นน่ะวะ
ผู้ใดอ่ะ
เอาก็นี่แหละ
คุณมาแต่ไส
ละเบิงคอยตลอด FC ลุงพลมาทาลุงพลคอยเลยตาตำมะฮุ่งไปให้กินเพิ่นบักออด
เดี๋ยวเรามาแล้ววะเนี่ย
เออบักออดพะเลนมา ออดออดพะเลนมาเฝ้าบ่มันมาเฝ้าอยู่นี่บ่
อืม
อืมมันเลนมาคำคอยชุมคอยกินข้าวอีก เบิ่งรถเด้อแม่ใหญ่เด้อ เออ
บ่ไปนอนหวานใหญ่น้ำกันบ่ <laughs> หวานใหญ่ วัดลัทธิกวันพุ่นล่ะ จังอีอันนี้ข่อยจักเป็นหยัง อีช่องโตนี่
นะนี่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 
ยาปิดไว้ไหม
ยังเดี๋ยวอีกนาทีหนึ่งก็แปดนาทีนะคะก็ดู
เราไปหาของ
FC แกมารอตั้งแต่เช้าเลยหิวข้าวป้าคำใสก็เลยตำมะละกอแล้วก็ต้มหอย
ผู้ใดละกินเป็น
นะคะ
เขาจะละกินในเบื้องหน้า
แกก็จ้ำกินนะคะเพราะว่าแกก็หิวข้าวค่ะ ก็เลยจ้ำกิน
คุณยายคำใส
จ้า
คำใสเอ้ยคุณยายคำใสไม่ไปไหนมาไหนเลย
ว่าอยู่นี่แหละจ้าคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์